สวัสดีครับ จากการจัดอันดับประเทศทั่วโลกที่มีเครือข่ายถนนมากที่สุด 20 อันดับล่าสุดปี 2023 ซึ่งมี3ประเทศจากอาเซียนติดอันดับอยู่ด้วย มาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตเกี่ยวกับอันดับของแต่ละประเทศกันครับ คอมเมนต์แรกเป็นชาวไทยได้บอกว่า ถนนที่ดีที่สุดคือเยอรมนี มีคนมาตอบเสริมว่าถนนออโตบาน ชาวอินโดนีเซียได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า มาเลเซียอันดับหนึ่ง ราชาอาเซียนตัวจริง ชาวอินโดอีกคนได้มาตอบกลับว่า อันดับหนึ่งคืออเมริกา ถัดมายังเป็นชาวอินโดเข้ามาถามว่า มาเลเดชอยู่ไหน พร้อมแปะรูปภาพล้อเลียน ซึ่งมาเลเซียอยู่อันดับที่ 26 ชาวอินโดอีกคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่ใช่สามประเทศจากอาเซียน แต่มีสี่คืออันดับหนึ่งมาเลเดช คนมาเลเซียเข้ามาคอมเมนต์ว่า เคารพเวียดนามและสหราชอาณาจักร ประเทศไม่ใหญ่โตแต่เครือข่ายถนนยาวไกล มาเลเซียยังคงล้าหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในซาบาและซาราวัก มันค่อนข้างแปลกที่รัฐบาลยังไม่มีแผนที่จะสร้างถนนเชื่อมสองส่วนของมาเลเซียโดยไม่ผ่านบรูไน ชาวอินโดได้เข้ามาแปะรูปธงบังคลาเทศกับมาเลเซีย ถัดมาเป็นชาวอินเดียเข้ามาคอมเมนต์ว่า ปากีสถานอยู่ไหน ชาวปากีสถานได้เข้ามาตอบว่า อยู่ในเอเชียนอกจากอินเดีย ชาวอินเดียเข้ามาคอมเมนต์ว่า เราอยากเห็นปากีสถานอยู่อันดับที่หนึ่งจากบรรทัดล่าง ถัดมาเป็นคอมเมนต์ชาวฝรั่งเศสได้เข้ามาบอกว่า อันดับ 6 สำหรับประเทศที่มีขนาดเท่านี้มันดีสำหรับฝรั่งเศส ชาวปากีสถานเข้ามาแปรรูปภาพถนนในปากีสถาน พร้อมระบุข้อความว่า เครือข่ายถนนที่ดีที่สุดในปากีสถาน ชาวอินเดียได้เข้ามาตอบกลับว่า ปากีสถานไม่ใช่ประเทศ คอมเมนต์ถัดๆมายังเป็นชาวอินเดียที่เข้ามาตอบกลับชาวปากีสถานว่า ถนนทำมาสำหรับทหารที่พกกระสุนไปทุกที่ ไม่ใช่สำหรับพวกคุณ อย่าสับสน ประเทศจีนสร้างให้ นี่มันประเทศที่ไม่ทำแม้แต่เข็ม จะทำถนนได้อย่างไร ประเทศจีนออกแบบ ถัดมาเป็นชาวปากีสถานเข้ามาโพสต์ภาพเครื่องบินตก และระบุว่า นี่คือการออกแบบของอินเดีย ชาวอินเดียเข้ามาตอบกลับว่าเครื่องบินสร้างโดยจีน ชาวอินเดียอีกคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ในอีกไม่กี่เดือนอินเดียจะอยู่ด้านบน ชาวอินเดียอีกคนได้เข้ามาตอบกลับว่า ไม่กี่ปีเพื่อน ไม่ใช่ไม่กี่เดือน ช่องว่าง 500,000 กิโลเมตรระหว่างอินเดียกับอเมริกา ชาวเวียดนามได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ฉันเคารพต่างจากบางประเทศที่มองว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งในจักรวาลเสมอ และชาวเวียดนามอีกคนเข้ามาตอบกลับว่า ฉันรู้ว่าประเทศอะไร พวกเขาพูดเสมอว่ากองทัพของพวกเขาทรงพลัง ชาวอินโดได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อินโดนีเซียควรจะเป็น top 10 ในอนาคตเร็วๆนี้ ชาวไทยได้เข้ามาคอมเมนต์ โดยแปะรูปธงชาติไทย จับมือกับธงชาติเวียดนาม ชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับ โดยแปะรูปธงชาติเวียดนาม รูปหัวใจ ธงชาติไทย อีโมจิต่อยหันไปทางธงชาติเขมร ชาวอินโดได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับชาวเวียดนามว่า เพราะคนไทยเป็นเพื่อนบ้านของคุณ สงสารคุณ เหงียน ชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบกลับว่า สงสารคุณ ชวา พร้อมแปะรูปภาพล้อเลียนอินโดประมาณว่าเศรษฐีที่ประเทศอินโดคือชาวจีน 100% ส่วนเวียดนามคือคนเวียดนาม 100% ชาวอินโดยังได้เข้ามาแปะรูปล้อเลียนประเทศไทยว่า Lady Boy Country ชาวมาเลเซียได้เข้ามาแปะรูปภาพถนนที่สภาพไม่ค่อยดีของประเทศอินโดพร้อมระบุข้อความประชดว่า ถนนที่ดีอินโดนีเซียทำได้ดีมาก ชาวอินโดได้เข้ามาตอบกลับว่า นี่คือการเดินทางของประธานาธิบดีโจโกวีสู่ลำปาง โดยปฏิเสธการใช้เฮลิคอปเตอร์ เพื่อต้องการทราบถนนที่เสียหาย และเพื่อจะได้รับการซ่อมแซม ชาวอินโดอีกคนเข้ามาเสริมว่า ใช่ ฉันรู้ว่าคุณเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่อิจฉาอินโดนีเซียมาก ถัดมาเป็นชาวอเมริกาเข้ามาคอมเมนต์ว่า เวียดกงอยู่เบื้องหลังประเทศไทยเช่นเคย ชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบกลับว่า ไม่มีใครเข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไร คุณนำความอัปยศมาสู่ประเทศ ต่อต้านคอมมิวนิสต์ต้องมีสตินิดหน่อย ชาวอินโดได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เวียดนามยังยาวไกลกว่าถนนที่พวกเขาสร้างเมื่อเทียบกับอินโดนีเซีย ชาวอินโดอีกคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า มาเลเซียอันดับหนึ่ง ราชาอาเซียนตัวจริง ชาวเวียดนามเข้ามาแปะธงชาติเวียดนาม รูปหัวใจและธงชาติไทย ชาวอินโดเข้ามาตอบกลับโดยแปะรูปภาพล้อเลียนประเทศเวียดนามกับไทย ถัดมาชาวแอฟริกาใต้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ประเทศแอฟริกาใต้เป็นประเทศเดียวที่ติด1ใน 20 อันดับแรก คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามเข้ามาถามว่าญี่ปุ่นอยู่ไหน ถัดมาเป็นคนไทยได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆ แต่มีถนนครอบคลุมทั้งประเทศ ได้อันดับ 11 ของโลก ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวไทยได้เข้ามาแปะรูปภาพถนนในประเทศไทย พร้อมระบุว่าถนนที่สวยงามในประเทศไทย ชาวเวียดนามได้เข้ามาถามว่ามันอยู่ที่ไหนครับ ชาวไทยเข้ามาตอบกลับว่าจังหวัดน่าน ทางตอนเหนือของประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวแอฟริกาใต้ได้บอกว่าแอฟริกาใต้ติด1ใน10อันดับแรก ชาวยูกันดาเข้ามาตอบกลับว่าโกหก ชาวแอฟริกาใต้ได้เข้ามาตอบกลับว่า ฉันเป็นชาวแอฟริกาใต้ และฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง ใครสนคุณ ฉันรักแอฟริกาของฉัน แอฟริกาใต้เป็นตัวแทนของแอฟริกา ชาวแอฟริกาใต้อีกคนถามว่า พี่ใหญ่แห่งแอฟริกาไนจีเรียอยู่ที่ไหน ชาวอินเดียเข้ามาคอมเมนต์ว่า อินเดียจะขึ้นด้านบนเร็วๆนี้ ชาวอินโดเข้ามาตอบกลับว่าที่ที่ผู้คนกำลังฉี่อยู่ทุกที่ ถัดมาเป็นชาวเขมรเข้ามาคอมเมนต์ได้บอกว่า สยามแลนด์ King of Galaxy พร้อมแปะรูปภาพว่า มวยไทย Outside the Ring ชาวไทยเข้ามาตอบกลับว่า ใช่ มวยไทย number one ของโลก พร้อมแปะรูปภาพว่าเขมรเป็นมวย slave boxing ชาวเขมรเข้ามาคอมเมนต์ว่า อาณาจักรกัมพูชาจะเดินไปข้างหน้า ต่อให้เดินช้าแต่ก็ไม่หยุด ยังเดินหน้าต่อไปเสมอ ฉันไม่อยากเอาชนะใคร ไม่ต้องการใคร และอย่าเป็นคนราคาถูก คุณคือของเลียนแบบเขมร ชาวเขมรอีกคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า บรรพบุรุษของเรารู้ดีว่าใครคือเจ้าของและใครคือโจร เขาอิจฉาเรา แต่เราไม่สนใจ เพราะแม้แต่หญ้าในแผ่นดินเรายังเอาไปไม่ได้ ชาวไทยได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ฟังนะสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี เราไม่สนใจถนน เราแค่ภูมิใจที่จะสร้างยานอวกาศในตอนนี้ ไปกันอเมริกาและกัมพูชา อังกอร์วัด เป็นต้นฉบับของ Universe ชาวเขมรได้เข้ามาตอบกลับว่า ทำไมประเทศของคุณจึงคัดลอกวัดอังกอร์ ถัดมาชาวไทยเข้ามาคอมเมนต์ว่า การพนันเขมรในแกล็กซี่ ชาวเขมรเข้ามาบอกว่า Don't lie to me คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดเข้ามาบอกว่า มาเลเซียคือ number one ในโลก King of King เล็กแต่คือราชา ถัดมาชาวไทยเข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่คิดว่าไทยจะติดนึกว่ามีแต่ป่าดงดิบอย่างเดียว คนไทยอีกคนเข้ามาแปะรูปภาพถนนในประเทศไทย ชาวอินเดียได้เข้ามาตอบกลับว่า ประเทศของคุณช่างสวยงาม เพื่อนรัก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลายคน แม้แต่อินเดียยังมาเยี่ยมประเทศของคุณ ในขณะที่อยู่ในอินเดีย สิ่งต่างๆเริ่มดีขึ้น คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจีนมีเครือข่ายถนนที่ยาวที่สุดในโลก มีคนเข้ามาบอกว่า รายการนี้เป็นของปลอม ฉันเดานะ ชาวเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์ว่า กัมพูชาถูกรวมเข้ากับจีน จีน 198,000 กิโลเมตร กัมพูชา 5 ล้านกิโลเมตร ชาวเวียดนามอีกคนถามว่า ราชาอาเซียนอยู่ที่ไหน ชาวไทยเข้ามาตอบกลับว่าเขมรสู่ดวงจันทร์ ซึ่งเขมรอยู่อันดับที่ 63 คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเนเธอร์แลนด์บอกว่า ถนนในอเมริกาแย่ คอมเมนต์สุดท้ายเป็นชาวสเปนได้บอกว่า สเปนน่าประทับใจที่สุด หมายเหตุอาจมีบางประเทศที่ยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลของปี 2023 นะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อรับชมข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากโลกโซเชียล ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยอย่างสูง สวัสดีครับ